กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทย เมืองนอกเมืองนา ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ ชายพนมมาแล้ว ภาษาลาว เป็นภาษาตระกูลคร่าหรือไทยของชาวลาว โดยมีผู้พูดในประเทศลาว ซึ่งมีสถานะเป็นภาษาทางการของประชากรประมาณ เจ็ด ล้านคน และในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ที่มีผู้พูดประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่เรียกเป็นภาษาอีสาน ภาษาลาวเป็นภาษากลางของพลเมืองประเทศลาว ที่มีภาษาอื่นๆประมาณ เก้าสิบ ภาษา โดยภาษาส่วนใหญ่ไม่มีความเกี่ยวโยงกับภาษานี้ ภาคอีสานมีบริเวณทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก และเป็นหนึ่งในภาคที่มีความแห้งแล้งเป็นบางส่วนของประเทศไทย โดยชาวภาคอีสานหลายที่ได้ไปทำงานที่กรุงเทพ หรือแม้แต่เมืองอื่นๆ แม้แต่ต่างประเทศในการประกอบอาชีพต่างๆ รวมกับอคติทางประวัติศาสตร์อย่างเปิดเผย ต่อชาวภาคอีสานและภาษาของพวกเขา ได้เป็นเชื้อเพลิงของความเข้าใจในแง่ลบภาษานี้ ตั้งแต่กลางทศวรรษที่ ยี่สิบ ตัวภาษาได้เปลี่ยนภาษาไปเป็นภาษาไทยอย่างช้าๆ ส่งผลถึงความอยู่รอดของภาษา อย่างไรก็ตาม ด้วยมุมมองที่ผ่อนคลายลงในช่วงปลายทศวรรษที่ ยี่สิบ เป็นต้นมา ทางนักวิชาการไทยในมหาลัยในภาคอีสาน ได้ดำเนินงานวิจัยเกี่ยวกับภาษานี้ โดยบางส่วนได้เริ่มมีผลในการช่วยรักษาภาษาที่กำลังหายไป อุปถัมภ์ด้วยการเติบโตในด้านการรับรู้และชื่นชม เรื่องของวัฒนธรรม วรรณกรรม และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องชายพนมและช่องเครือข่าย สำหรับวันนี้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ